อะไรอะไรก็ได้นะคะ อย่างเดียวเลยนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านครับพบกันอีกเช่นเคยครับกับ ช่องอีสานเที่ยวนัวครับผม วันนี้พามาเที่ยววัดป่าพุทธญาณ อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรีครับ พามากราบขอพรพระราหูองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้ครับไปพาไปเดินชมครับว่า เป็นยังไง แต่ก่อนที่เขาไปรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับ ไปกันเลยครับ ตอนนี้เราก็เดินทางเข้ามาอยู่ ภายในบริเวณวัดเป็นที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวพาไปเดินชมครับว่า มีอะไรให้เราชมบ้าง ส่วนตรงนี้เขาเปิดให้เข้าครับ
อะไรก็ได้นะคะ อย่างเดียวเลยนะคะ ให้กับ ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ
ตรงนี้เป็นชุดไหว้พระราหูครับ ชุดไหว้ของดำ
อันนี้พระราหูค่ะ ชุดละเก้าเก้าหรือหนึ่งร้อยบาทค่ะ
อืม
ค่ะของนำแปดอย่างนะคะก็เปิดให้หมดเลยนะคะแล้วก็ จุดธูปนะคะบูชาคาถานะคะซ้ายขวาให้เราเลือกเอาเสร็จแล้วอย่าลืมบอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดแล้วก็บ้านเลขที่ที่ทำงานสถานที่ประกอบการหรืออาชีพเราธุรกิจการงานของเราอะไรที่ไม่ดีให้ท่านกลืนกินไปเสร็จแล้วให้ท่านคายสิ่งดีๆมาบอกด้วยตัวของเราเอง ฟันบนที่เรียงไปกันยาวๆเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายนะคะเขี้ยวบนสองเขี้ยวเกี่ยวกับธุรกิจการงานการติดต่อสื่อสารค่ะ
อืมครับผม
เหรียญติดไหมคะไม่ติดไม่ติดรอสักแป๊บนึงนะคะ
เอาไปชุดหนึง
เล็กแท้
เป็นชุดไหว้พระราหูครับ
เชิญนะคะใครที่เพิ่งมานะคะไหว้พระประจำวันเกิดก่อนนะคะแล้วก็มาขอโชคขอลาภก็ได้ตรงนี้นะคะใครจะมาดูเพื่อนก็ได้นะคะ
องค์ใหญ่ครับ ใหญ่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้
ไม่ใครยอมไปด้วยนะ นะคะ ก่อนนะคะ แล้วทำบุญนะคะพี่ผู้วาเหรอคะ
หลังจากไหว้พระราหูเสร็จครับ
ไหว้พระประจำวันเกิดก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาไหว้ข้างล่างค่ะ ไปค่ะแต่หนูจะบอกคนติดต่ออยู่นะคะเนี่ยงวดทางเนี้ยก็คือแบบ บางคนอันเนี้ยแต่ว่าหมดแล้วก็หมดเลยเพราะว่าเขาจะปูแบบนี้เรื่อยๆนะคะก็แผ่นละห้าสิบบาท
เดี๋ยวเรา เดินลอดขึ้นไปกราบหลวงพ่อโต เงาหลวงปู่ทวดอยู่ด้านบนครับ บันไดห้าสิบสองขั้น หรือว่ามี ขับรถขึ้นไปก็ได้ครับ อีกฝั่งหนึ่ง ไปไปเจอกันข้างบนเลยครับ วัดป่าพุทธญาณ อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรี พามาชมพามาทำบุญครับ พามาชมความสวยงามของวัด เป็นวัดดังอีกวัดหนึ่งของสระบุรี ที่มีแม้กระทั่งดารายังมา กราบขอพรพระราหู มาชมอีกจุดหนึ่งครับ ตอนนี้เป็นวิหารเทพเทวรักษ์ เป็นจุดร่วมของเทพครับ พอหลวงได้ยินว่าหลวงพ่อเป็น เอาไว้จุดเดียวครับ ตรงนี้ก็เรียกว่าพระพรหม พระศิวะ พระแม่อุมาเทวี พระพิฆเนศ ได้ยินข่าวว่าหลวงพ่อเพิ่นร่วมเทพไว้อยู่จุดเดียว ให้เด็กไปขอพรจุดเดียวเลยครับ แล้วก็พระพุทธรูปก็อีกส่วนหนึ่งครับ กราบขอพรกันได้นะครับ ชมจุดอื่นกันต่อเลยครับผม ส่วนตรงนี้เป็น วิหาร หลวงพ่อเศรษฐีครับอยู่ด้านในเป็นเงาหลวงปู่ทวดครับ ไปพาไปเดินชมครับ ได้ข่าวว่าเสมือนจริงมากครับ เป็นเงาหลวงปู่ทวด ใจโตครับ ไปเดินชมภายในกันเลยครับ ตรงนี้เป็น วิหารหลวงพ่อเศรษฐีครับ เงาหลวงปู่ทวด จะเป็นยังไงครับ จุดอธิษฐานเสียงไทย นี่เขาเรียกว่าหลวงพ่อเศรษฐีใช่ไหม
จ้ะวิหารหลวงพ่อเศรษฐีจ้ะพระพุทธศรีสันดรแต่นามท่านที่เรียกกันตรงนี้ก็เนี่ยหลวงพ่อเศรษฐีจ้ะ
องค์ใหญ่ๆนี่ใช่ไหม
เงาพระพุทธเป็นเงาหลวงปู่ทวดเห็นไหมข้างบน
อืมใช่เหรอ
เป็นเงา
ผมเหมือนด้วยนะเหมือนจริง อืม เป็น เงาหลวงปู่ทวด สวยงาม หลวงพ่อเศรษฐี หลวงพ่อศรีสันเพชร จุดทำบุญจุดไหว้พระอีกจุดหนึ่งครับ ภายในวัดป่า พุทธญาณ เข้ามาแล้วก็มา กราบขอพรกันได้นะครับ จุดทำบุญประจำวันเกิด พระศรีสันเพชรพระประธานศาลา ประจำวันเกิด สาธุสาธุ ตัวนี้เป็นชุดไหว้ของ ท้าวเวสสุวรรณ
ต่อมาหรอ
ขอพรท้าวเวสสุวรรณ ส่วนตรงนี้ลอด ทองพญานาคได้นะครับ แต่ส่วนเจ้านี้ก็เป็นปู่ศรีสุโธกับย่าศรีปทุมมาครับ ภายในวัดป่าพุทธญาณก็มีประมาณนี้แหละครับ ขอมาช่องกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับได้ไปเจอกันคลิปต่อไปครับขอบคุณทุกกำลังใจครับผม